สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานครับวันนี้พาพี่น้องครับ มาเลือกเอางัวงามครับ ราคาถูกๆ ราคาเกษตรกรจับต้องได้ครับพี่น้องพบกันอีกครั้งนะครับ กับพิกัดของหอยดิววัวงามครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ อ่ะ วัวราคาดีขายถูกส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับหอยดิวสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับมื้อนี้เอาหน่อยๆเข้มๆเนาะ
นั่นๆครับเกมถึกๆครับ
ถึกๆครับ <laughs> จัดโปรพร้อม
มื้อนี้ มาประหยัดโปรโคตรโปรเลยครับเพราะ
โคตรโปรเพราะว่าเพิ่นสิไปเที่ยวพี่น้องเอางัวอยู่คอกแล้วออกก่อน <laughs> พี่น้องบ่มีคนเบิ่งเนาะ
ครับ
อ่าพิกัดตั้งอยู่ที่บ้านสงเปือย
บ้าน ครับ
ตำบลเขวาอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม วันนี้มีอยู่สองโคมแม่ลูกครับแล้วก็ซื้อสองได้สามนะครับแม่ลูกแม่ทองก็มีครับเอาแคนๆพี่น้องเอาสองโคมนี่แหละพี่น้องเพิ่นสิไปเที่ยวที่นี่ก็เลยว่าเอาแบ่งงัวอยู่คอกให้พี่น้องอ่าการรับประกันตำหนิสากลยาวนานหนึ่งเดือน การขนส่งส่งฟรีทั่วภาคอีสานเบื้องต้นเนาะ
ครับ
แต่ภาคอื่นถ้าสนใจราคาตกลงกันได้ก็ส่งฟรี
ครับ
ครับเก็บเงินปลายทางได้ถ้าไม่เกิน ถ้าว่าเกินจักสามร้อยกิโลเด็กขอเก็บเงินปลายทางได้เนาะบ่ต้อง
ได้ครับ ได้ครับ
ไม่ต้องมัดจำครับพี่น้อง เอาบ่เสียเวลาไปตัวแรกแหกหมาเลยเนาะ
ครับ
กำลังมากินนมพอดีครับพี่น้อง เป็นแม่ลูกลูกสาวสวยๆครับ
ครับ
แม่นี่หนาครับเป็นงัวโค้งสร้างใหญ่นะครับสูง
งัวอ่างใหญ่ครับ
อ่าเป็นงัวกระดูกใหญ่เอาไปเป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์ครับพี่น้อง
ครับ ครับ
นี่ลูกสาวเพิ่นลูกสาวพ่อใดล่ะครับตัวนี้
ตัวนี้บ่ครับ อ่า เอกสารใบหลอดเพิ่นบ่ให้มาแหมครับ
เพิ่นบ่ให้มาเนาะแต่ว่า
ครับ ก็ บอกว่าพ่อคุมฝูงแหล้วครับ
เป็นว่าตีว่าเป็นพอคุ้มฝูงแล้วกันเนาะ
ครับ
ได้จักมือจักเดือน
สองเดือนกว่าครับ
สองเดือนกว่าครับพี่น้องอ่าเป็นได้แม่มาคือกันพี่น้องแข้งขาใหญ่
รูปทรงดีครับ
อ่า
เนื้อหนังดีครับ
นี่เนื้อหนังดี แข้งขาใหญ่ดีครับสมบูรณ์สองเดือนกว่า
สมบูรณ์ครับ ครับ
เกิดจากแม่ตัวนี้เชื่องเชื่องเนาะ
แม่นครับ
อ่าเอางัวไปเลี้ยงต้องเอาแบบจับได้บายได้แบบนี้พี่น้องอ้างๆแบบนี้ให้ลูกงามๆเป็นลูกโตที่ใดครับ
บ่สองก็สามครับ บ่เกินนี้
บ่สองกับสามเนาะ
แม่นครับ
อ่านี่ตำหนินมซีป่ะ
นมสี่ครับ
นมสีไม่มีติ่งเนาะแข้งขาดี
ครับ ครับ ประกันตำหนิครับ
อ่า สูงประมาณร้อยเท่าใด
ร้อยสี่สิบบวกครับ
สูงร้อยสี่สิบบวกบวกครับ
ครับ
ให้ลูกสาว หางลามดีครับพี่น้องอ่าเดี๋ยวไปเบิ้งลูกอีกทีนึง อ่าลูกสาวนะครับพี่น้องลูกสาวตัวในนะครับ อ่าลูกสาวนี่สวยๆ โคมแรกแหกหมานเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับ
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทจัดถูกๆไปเลยครับพี่น้อง
แม่นครับ ถึกๆไปเลยครับ
แม่ลูกลูกแม่ตัวนี้ใหญ่แบบนี้ครับตัวสวยๆ ราคานี่ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้หรอกกระส่งฟรีครับพี่น้องเอาพี่น้องนี่แข่งกันกินหญ้าเลยครับ นี่ลูกสาวตัวดีครับหนังหนาแข้งขาใหญ่ เกิดจากแม่อ้างๆตัวดีครับกินหญ้าดีทั้งแม่ทั้งลูก ลูกว่าสองกับสามเนาะ
ครับ
ครับผมสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท ต่อรองได้
แม่นครับ
ส่งฟรี ไม่มีมัดจำไปเลย
เล่มหญ้า เล่มหญ้าดีครับ
<laughs> เล็บหยาดีครับพี่น้อง
ครับ
ทั้งแม่ทั้งลูกครับนี่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยก็ถูกตัวละหมื่นน้อยๆครับพี่น้องหมื่นน้อยๆกับแม่ลูกงามๆแบบนี้ครับพี่น้องนี่ลูกสาวหนังหนาดี
ผู้ใดสิซื้อไปเป็นเงินเก็บเงินหยังนี่บ่มีขาดทุนครับ
เป็นเงินเก็บเงินออมเลยเนาะ
ไม่มีขาดทุนนอกจากวัวตาย
เดี๋ยวอีกว่าโดนแม่ก็ได้ทับครับพี่น้องแม่ก็ได้ผสมลูกสาวก็ใหญ่ไปหนา
แม่นครับ ครับ
นี่ซื้องัวถือ ราคาตอนนี้จังได้กับว่าขาดทุนนะพี่น้องนี่สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับแม่ลูกลูกตัวเมียสวยๆ ตัวต่อไป อ่าเดี๋ยวพาไปชมคู่ต่อไปครับ ตัวต่อไปโคมที่สองครับพี่น้องแม่ลูกหนาๆตันๆครับเป็นแม่ลูกลูกสาวเนาะ
ครับ
ลูกลูกสาวพอได้ครับตัวนี้
ลูกสาว อั่น ใบหลอดเพิ่นบ่ให้มาแหมครับ
เพิ่นบ่ให้มาเนาะ
แม่นครับ
เบิ่งเนื้อหนังตนโตเลยพี่น้อง
แต่ว่าโตดีแรงครับ ตัวดีแรง
นี่เบิ่งลูกครับตัวแม่เด้อครับพี่น้องลูกสาวตัวดีพ่อเป็นหยังครับพี่น้อง
อั่น ตอนขึ้นรถผมคล้องเชือกไหมครับ เชือกมันรูดซื่อๆ
อ๋อเสือกบาดคอ
ถลอกซื่อๆครับ ผมก็เลยฉีดไว้
<laughs> ถลอกแจ้งพี่น้องไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวจะมาห้อยหยังเป็นแผลถลอกนิดนึงครับพี่น้อง
ครับถลอกซื่อๆครับบ่ได้เป็นแผลหยังครับ ครับ
แข้งขาใหญ่นะครับลูกสาว
แม่ก็ท้องเด้อครับ
ท้ายหนาๆครับพี่น้องนี่ เกิดจากแม่ตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
แม่สูงร้อยเท่าไหร่ครับ
แม่สูงร้อยสามสิบแปดถึงร้อยสี่สิบครับ
แม่สูงร้อยสามสิบแปดถึงร้อยสี่สิบครับ
ครับ
ไซส์ใหญ่ๆ เป็นลูกตัวที่ไหนครับ
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองอ่าอ่างใหญ่ดี
ครับ อ่างครับ เป็นงัวอ่างครับ
นมซี
นมซีครับ
บ่มีติงเนาะ
บ่มีครับ
อ่าบ่มีแป้วมีปาน พี่น้องเป็นลูกตัวที่บสองกับสามนะครับ นี่ครับ สีสองฟังเสมอครับพี่น้องบ่มีแป้วมีปาน สูงเกือบร้อยสี่สิบเนาะ
ครับ
ประมาณร้อยสามสิบแปดเดี๋ยวไปถ่ายลูกให้พี่น้องเบิ่งอีกครับ พี่น้องลูกสาวครับพี่น้องกับตัวแรกครับนี่โคมแรกนี่ลูกสาวเพิ่น อ่าแม่เป็นไงครับแม่แม่แม่ผสมไป
แม่ท้องสองเดือนกว่าครับ อันนั้นเศร้าแล้วครับ
แม่ท้องอีกสองเดือนกว่า
แม่นครับ
อ่ะพี่น้องนี่นี่พี่สาวเพิ่นนะครับพี่น้อง แม่ท้องนะครับแม่แม่ตัวนั้นนะครับพี่น้องท้องอีกสองเดือนกว่า
ครับ
ท้องก็พอไหน
อ่า เป็นพ่อคุ้มฝูงครับ
เป็นพอคุ้มฝูงเนาะตีเป็นคอคุ้มฝูงแล้วกันพี่น้องเพราะว่าใบบ่มี
ครับ ครับ
อ่าลูกก็โตดีแม่ก็ท้องอีก
แม่นครับ ซื้อสองได้สาม
ซื้อสองได้สาม
ครับ
อ่ะเดี๋ยวสิถามราคาให้เด้อครับพี่น้อง อ่ะครบนี่แหละครับพี่น้องนี่ซื้อสองได้สามแม่ท้องอีกสองเดือน
ครับ
กว่าตรวจท้องเรียบร้อย
ครับ
มีคลิปวิดีโอการตรวจ โคมนี่เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นสี่พันบาท
สามหมื่นสี่พันบาทครับพี่น้อง
ครับ จากสามหมื่นเก้าได้ลด
ถูก จากสามหมื่นเก้านะครับคลิปที่แล้ว
ครับเอาแค่ทุนครับ
อ่ะพี่น้องนี่เอาแต่ทุน เอาแค่ทุนเพราะว่าพอเดียวสิไปเที่ยวทำธุระครับพี่น้อง
กสิขาดหมองไปส่งนี่แหละบ่เป็นหยัง
ครับ อ่าสามหมื่นสี่พันบาทแม่ท้องอีกสองเดือน
ครับ
ตรวจท้องเรียบร้อย งวดตัวละหมื่นเจ็ดครับพี่น้องนี่ ยังยังต่อได้อีกวะ
ต่อได้ครับ
ต่อได้อีก
ซื้อสองได้ได้สาม
ซื้อสองได้สาม
ลดได้อีก
ลดได้อีกส่งฟรีอีก
แมนครับ
อ๋อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นสิไปธุระอีหลีครับพี่น้องบ่มีคนเบิ่งให้ก็เลยเป็นคลิปเร่งด่วน
ครับ
อ่ะแม่ลูกลูกสาวตัวนี้นะครับ ลูกสาวก็ตัวดีนะครับ
หนังหนาครับ หนังหนา
นี่ลูกสาวดิโอ้ยหนังข้อไหมครับ สามหมื่นสี่พันบาทต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน ราคาตรงกันก็ส่งฟรีทั่วไทยไปเลยพี่น้องนี่เอาแบบ นี่พี่น้องมัดจำบ่ต้องมีก็ได้พี่น้องกับพี่น้องบ่บั่นใจบ่ต้องมัดจำก็ได้
แต่ว่าถ้าไผอยากยกสองคมมีราคาพิเศษนะครับ
ถ้ายกสองคม ราคาพิเศษเลย
ครับ
โทรมาสอบถามคมนั้นสองหมื่นเจ็ดคมนี้สามหมื่น
สี่
สี่เนาะกับประมาณหกหมื่น
หกหมื่นหนึ่งพัน
หกหมื่นหนึ่งพันเอาเป็นว่ารอดหก <laughs> รอดหกเลยนิดหน่อย
อ๋อ
รวมทรงอ่า
สองคม
สองโคมนี่นะพี่น้อง ซื้อสี่ได้ห้าจากหกหมื่นกว่า
ได้ห้า
เหลืออยู่ที่
ห้าหมื่นเจ็ด
ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับพี่น้อง
พร้อมส่ง
แม่ท้องครับ แม่ท้องอีกแล้วก็นี่ลูกสาวตัวดี พร้อมส่งฟรีอีกครับแม่ลูกลูกแม่
ครับ
อันนี้แม่ลูกลูกแม่แม่ท้องครับตรวจท้องเรียบร้อยครับ ซื้อสี่ได้ห้าห้าหมื่นเจ็ดพันบาท ต่อได้อีกนิดนึง
ต่ออีกนิดนึง อันนี้คือราคา
อีกนิดเดียวครับพอได้พอได้คุยกันนะครับพี่น้องเพราะว่ารถหลายแล้วก็ส่งฟรีครับอ่าผู้ใดสนใจโทรมาสอบถามได้ครับ
แมนครับ
เป็นคลิปเร่งด่วนนะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นจะไปเที่ยวทำธุระอ่าขอให้เดินทางปลอดภัยแล้วกันพี่น้องมีความสุขเอาฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
ศูนย์หกหนึ่งหกหกเจ็ดเก้าเจ็ดสองศูนย์ครับ
ครับผมหอยดีวัวงามเนาะเป็นเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์หรือว่าผู้ใดสนใจเข้ามาชมในคอกในฟาร์มได้ครับพี่น้องพิกัดบ้านสงเปือยตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามอ่าเฟซบุ๊กอะเสนีภาษาคำเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ครับสำหรับคลิปนี้โชคโชคประมาณคือเก่าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ